สวัสดีค่ะ มาดูลูกเป็ดน่ารักน่ารักกันค่ะ หลงรักเต็มเป่าแล้วค่ะ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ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 
เฮ้
ย มาลูกมา มาลูกมา <laughs> ตาสั่ง มาลูกมา จิ๊บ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 
นี่ว่า
อ่ะจิ๊บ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 
โอ้ยบินได้ไม่เป็นไร
จิ๊บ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 
ไอ้ง่วงหมอไอ้ง่วง
มา สวัสดีจ้าลูก สวัสดีจ้า ลูกใครนี่ ลูกพ่อบูเหรอนี่ จิ๊บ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  มา
ที่ดีใจมันเย็น
มา
แล้วไปหาใจขาดคนใจสิขาด
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  จิ๊บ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 
เออ
จิ๊บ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  จิ๊บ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  ลูกเป็ดขี้เหร่ จิ๊บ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  ลูกเป็ดขี้เหร่ของใครนี่ ลูกเป็ดขี้เหร่
เล่นที่ยังกิน
ไม่รู้ ลูกเป็ดขี้เหร่เป็นยังไงลูก จิ๊บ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  จิ๊บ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 
จะลืมบอกอันไปมาสบายนะเฮ้ย
จิ๊บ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 มาดูมา มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่หน่อยมาคุยกันหน่อยลงมา จิ๊บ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  เร็ว ลูกใครเนี่ย ลูกพ่อบูเหรอเนี่ย จิ๊บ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  จิ๊บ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  ไปไหนลูกไปไหนจิ๊บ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 คุยกันหน่อย คุยกันหน่อย สวัสดีค่ะ คุยกันหน่อย คุยกันหน่อย จิ๊บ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  จิ๊บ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 
ไม่ใช่เราข้างนอก
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
บอกให้หน่อย
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ไปดีกว่า
ไปไหนละ จิ๊บเอาไปไหนละ ไปไหนละ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยอ่ะ จิ๊บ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 โอ้ยลูกเป็ดขี้เหร่ลูก เป็ดกำพร้า จิ๊บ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  หนูจะนอนแล้วเหรอนี่ลูกเข้าไปในนั้นนะ มาคุยกันก่อน ไปก่อนแล้วจิ๊บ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  จิ๊บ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  กับกับ กับกับ กับกับลูกเป็ดขี้เหร่ลูกเป็ดขี้เหร่ กับกับลูกกับกับ คุยกันหน่อยเร็ว จิ๊บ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 แม่หนูอยู่ไหนลูก เอาไก่งวงเป็นแม่เหรอ จิ๊บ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 ไก่งวงไปไหนแล้ว ไก่งวงไปไหนแล้วดูไก่งวงชี้ ไหนพ่อ เอาพ่อตัวจริงอยู่นี่ ฮัลโหลคุณพ่อ
โอ้มีแห้งเลย ยืดเส้นยืดสาย
ไม่ชัด นั่นแหละไก่งวงไปไหนแล้ว ไก่งวงกี่ตัว3 ตัว ไก่งวง ทำไมเขาต้องเรียกไก่งวง เพราะมันเป็นงวงงวง <laughs> เพราะมันรู้สึกว่าเป็นงวงงวง
หมอมันง่วง
ไก่งวง มันจะนอนตรงไหนเนี่ยมัน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก จิ๊บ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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  พ่อทำอะไร กองตูดกองตูดทำไมล่ะพ่อ กองตูดพ่อกองตูด โอ้ยพ่อใหญ่เห็นอย่างพ่อใหญ่ เห็นอย่างคะ
ปวดแขน
ออกกำลังกาย
ลงทุนซื้อมาตั้งสองม้วนสองเครื่องอุปกรณ์มาตั้ง400
โอ้ยอยากกินต้นอยากกินมะพร้าวด้วยพ่อ สูงมากต้นสูงมากเลยค่ะ ต้นสูงมาก ต้นสูงมากๆเลย
เห็นว่า โคกหนองนาหมดเลยเป็นว่า เปิดไฟ
พากันไปไหนหมดแล้วพากันไปไหนหมดแล้วคะ
สินอน
ง่วงแล้วเหรอ หนูจะพากันนอนตรงไหน พ่อต้องทำหลังคาไว้ให้มันแล้วนี่
เออ
เผื่อฝนตกได้พ่อเผื่อฝนตกเนี่ย
กัน
มันจังได พากันกินน้ำ ลูกเป็ดขี้เหร่ลูกเป็ดขี้เหร่พากันกินน้ำ น่ารัก น่ารักมากค่ะกี่ตัวพ่อทั้งหมดเป็ดน้อยเนี่ย
20
ครบไหมครบไหมคะเหลือครบไหม โอเคค่ะเป็ดน้อย เป็ดน้อยนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย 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 เป็ดน้อยขี้เหร่บ๊ายบาย